วันนี้นะคะ จูนมาพร้อมคุณพิกนะคะ คือเป็นลูกค้าเก่า วันนี้ก็เลยอยากจะมาสอบถามคุณพิกว่าทำไมถึงเลือกที่จะออกเป็น Honda Accord คันนี้นะคะ
ค่ะมีรถหลายคันแล้วจากที่ Honda แต่ว่าคือคันนี้เรารู้สึกว่าคือความปลอดภัยเราได้มาก หรือว่าช่วยขับอะไรอย่างนี้ให้ได้ เวลาเราขับเหนื่อยเราขี้เกียจขับแล้วเราระบบให้เขาให้ได้เราจะเบรกเขาจะรู้ว่าเท่าไหร่ไม่ให้โดนคันข้างหน้าไม่ให้ออกนอกเลนอย่างเงี้ยซึ่งก็คือ safe สำหรับเราแล้วก็แบบว่าจะแค่เช็คสำรวจในรถแล้วมันก็จะแบบว่าสะดวกสบายมากเป็นคนแบบว่าตัวสูงขายาว
ขายาว
แต่อันนี้คือแบบไม่ต้องงอขาคือยืดได้เต็มที่แล้วก็แบบว่ามีที่วางแก้วเยอะมากตรงข้างหลังคือสามารถแบบว่าเปิดออกมาได้เลยแล้วคือแบบ
พับเบาะตรงกลางมาใส่ได้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีที่ชาร์จแบตอันนี้อำนวยความสะดวกสุดๆเวลาไปไหนไกลๆเดี๋ยวแบบที่ชาร์จแบตแบบแบตหมดหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ safety คือสามารถแบบว่าเวลากลางคืนเนี่ยถ้าเราไปไหนเราเป็นผู้หญิงมันอันตรายเนาะถ้าจะออกไปเอาของที่กระโปรงรถอย่างเงี้ยมันมีแบบช่องที่แบบสามารถไขออกไปเปิดข้างนอกได้
ของข้างหลังได้
ชอบ ใช่แล้วคันใหญ่แบบหรูเหมือนรถยุโรปเลยแต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ค่ะ
อ๋อก็คือเท่ากับว่าซื้อรถคันเดียวเนี่ยตอบโจทย์ทุกปัญหาเลยนะคะ ครบจบที่เดียวเลยกว้างด้วยสะดวกสบาย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยทุกอย่างเลยแล้วก็อันนี้อยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาใช้บริการที่Honda
ปลอดภัยใช่ค่ะ
V Group สาขาหนองแขมคะ
ค่ะ คือแรกเลยคือบ้านคือแบบอยู่ตรงนี้เองเลยคือแบบว่ามาง่ายๆ
มาง่าย
ไม่ว่าจะซ่อมซื้อดูสอบถามอะไรได้หมดแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยพนักงานที่เนี่ยคือแบบเป็นกันเองเป็นมิตรแล้วก็แบบว่าทำให้เราสบายใจมาทีไรก็รู้สึกโอเคแบบเซลล์ดีอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะมาบ่อยๆค่ะ
แล้วก็อันนี้คือออกเป็นคันที่เท่าไหร่ละคะ
สามแล้วค่ะสามแล้วติดใจค่ะที่นี่
ติดใจแล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดออกรถกับที่นี่นะคะ ดูแลอย่างดีทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังชมอยู่นะคะแล้วก็สนใจรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาที่เพจเราได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอบคุณคุณพิกนะคะ